สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับของทางค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC สุดฮือฮา ผู้จัดตาสว่าง หลังเคยจ้างวง พพ ล่าสุดถึงขั้นประกาศแบบนี้ ป๊าด พี่น้อง แม่นข่าวดีอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางเพจนะครับ สบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ มีอยู่สองโพสต์นะครับ ซึ่งโพสต์แรกเพิ่นโพสต์ว่า ป๊าด ผู้จัดเจ้าใหญ่ติด 1 ใน 3 ของประเทศ เคยจัดแสงทองฟินแลนด์ ตอนนี้สนใจคิวโตเกียวมิวสิคนะครับ เว้าง่ายๆ เมื่อก่อนก็คือเคยจ้างนะครับ ก็คือของทางแสงทองฟินแลนด์แม่นบ่ครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสนใจที่ ขออภัยครับ สนใจที่จะจ้างนะครับ ของทางค่ายโตเกียวมิวสิคของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับ แล้วโพสต์ต่อมานะครับ เพจสบายดีทูเดย์เป็นการแชร์ข้อความแชร์โพสต์นะครับ ของเพจพระประแดงโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งเพจพระประแดงนะครับ ก็คือทางผู้จัดนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นมีการนะครับ ก็คือแฮชแท็กนะครับ หาค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ เพิ่นโพสต์ว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ เป็นการติดแฮชแท็กหา แล้วก็บอกว่า สวัสดีจ้านะครับ มีคิวว่างบ่น้อนะครับ พี่น้องกรุงเทพอยากเจอกันไหมครับ เอาง่ายๆ ชัดเจนเลยพี่น้อง ทางผู้จัดนะครับ แท็กหาทางค่ายเลยว่ามีคิวว่างบ่นะครับ แล้วก็ถาม FC ว่าพี่น้องทางกรุงเทพอยากเจอกันไหมครับนะครับ เอาง่ายๆเลย หลังจากนั้นพอ FC เห็นนี่สุดฮือฮา ขอครับ สุดฮือฮาแล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีกับทางค่ายโตเกียวมิวสิค ยินดีกับทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC ท่านแรกบอกว่า อยากเจอโตเกียวมาที่กรุงเทพนะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า มาลงนวนครหน่อยค่ะนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ คอมเมนต์บอกว่า ปังแล้วปังอีก งานก็รุ่งรักก็เยี่ยมนะครับ ส่วนมากก็เป็น FC นะครับ อยากให้ไปลงหม่องนั้นหม่องนี้นะครับ รอต้อนรับนะครับ รอไปชมนะครับ อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ตะวันนารออยู่นะนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย ท่านนี้อยู่ชลบุรีครับ บอกว่า มาชลบุรีบ้างนะคะ อยากไปดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ สุดฮือฮาเลยนะครับ หลังจากผู้จัดนะครับที่เคยจ้างวงหมอลำสาววง พพ นะครับ ตอนนี้ถึงขั้นประกาศนะครับ ถามทางค่ายโตเกียวมิวสิคเลยว่า มีคิวว่างบ่นะครับ เว้าง่ายๆ เพิ่นสิจ้างนั่นแหละครับพี่น้อง FC เห็นก็ดีใจสุดฮือฮาเลยนะครับ ตาสว่างนะครับ หลังจากเคยจ้างวงหมอลำสาว ตอนนี้นะครับ กลับมาสนใจจะจ้างบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ